สวัสดีพี่น้องชาวว่าวครับ วันนี้ คืนนี้เราจะทำการปล่อยว่าวนะครับ ขนาด 3 เมตรนะครับ เป็นว่าววาดลายพนมรุ้งครับว่าวของ น้องตั้มนะครับ สุราคาเชนะครับผม นี่ก็เดินตามค่อนข้างยากนิดนึงครับ เพราะว่าเป็นรอยวัวเนาะ นี่เรากำลังเดินมา ถึงว่าวแล้วนะครับ นี่ลมน่าจะอยู่สูงนะครับ โอเคหางเรียบร้อยดี ไม่มีปัญหา เดี๋ยวแป๊บนึงรอวิดีโอด้วย นี่นะครับว่าว ขนาด3 เมตรนะครับ เอ๊ะพร้อมยัง เอาเลย ขึ้นไปแล้วครับผม สวยงามครับสวยงามครับ เรียบร้อยนะครับ ติดลมบนไปแล้วนะครับผม วันนี้ลมนิ่งครับสบายครับ ติดลมเลยครับ ติดง่ายมากครับ
ลมนิ่งนะวันนี้
ลมนิ่งครับพี่น้องชาวว่าว ติดเรียบร้อยนะครับผม โอเคนะครับผม ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดติดตาม ช่อง YouTube ช่องเนี้ยนัทบุรีรัมย์ด้วยครับผม สวัสดีครับ นี่ครับว่าว